สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาเห็ดปลวกพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องนี่ เดี๋ยวเขยหล่าสิให้เบิ่ง นี่พี่น้องนี่ อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อพี่น้อง เขาเจ้าพาขุดเอานะ นี่ ยังอยู่กับพื้นดินพุ้น เขยหล่าก็สิได้ขุดเอาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ลุยๆ เฮาสิได้ขุดเอาได้พี่น้องเอ้ย หมู่เขาพาขุด นี่ กำลังเป็นจูม ซุ่มหาพี่น้อง ขุดหาเลย คันเฮาบ่ขุดก็เขาก็ขุด คู่มื้อนี้หาเห็ดแบบใหม่เลยพี่น้องเอ้ย การหาเห็ดแบบใหม่คู่มื้อนี้ แบบขุดหาเลย หม่องใดที่ว่ามันเคยออก เขาก็สิพาขุดหาเลยเนาะ นี่ นี่ พ้ออีกแล้วนี่ คันเฮาบ่ขุดเขาก็ขุดพี่น้อง เฮาก็จำเป็นต้องขุดคือกัน กำลังจะขึ้นเนาะ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ในใจก็อยากมันกะยาพู้นแหละ มันหากบ่มีโอกาส ไปทางใดก็เห็นแต่หม่องเขาขุด เฮาก็หม่องเคยเอาเฮาก็ขุด ฮักอันนี้มันไว้ เฮ็ดแนวใดแหละ หมู่พาขุด มีคนมาเห็นนำ มื้อแลงเขาเจ้าก็มาเยื้องเอาเลย มันกำลังสิขึ้น คันแม่นว่ามื้ออื่นมันสิโผล่ คันแม่นว่าเฮาบ่ทันเอามื้อนี้นะ มื้ออื่นนี่โผล่กะยะโลดเด้นี่ มันผัดสิบ่ทัน เขาเยื้องอยู่หมดคืน ไผกะเยื้อง บ่หักออกดอกเชื้อมัน สิเอาไปปลูกอยู่เฮือน แต่มันก็บ่ได้เป็นหยังเลยพี่น้อง มันออกคู่ปีแนวนี้นะ ออกคู่ปี ออกตลอดอีก บ่แม่นเฉพาะยามนี้ ออกจนเท่าหมดฝนแถวนี้ ปีนี้แหละที่เขยหล่าหาเห็ดแบบขุดหา แต่เก่าก็บ่ได้เคยดอก ไปทางใดก็เห็นแต่หม่องเขาขุด คันบ่ขุดหานี่บ่ได้กินเด้ว่ะ ก็เลยจำเป็นต้องขุดหาคือเขา ซั้นเฮาก็บ่ได้กิน เขาเจ้าว่าตบเบิ่ง ตบก็บ่ฮู้ดอก อ้าว มีเฉย หม่องตบ หม่องตบนี่มีเฉยพี่น้อง นี่ กำลังสิออก กำลังสิโผล่ ตบผัดคือเนาะ ได้ยินเสียงนะ ใช่เลย ดังแบบใดเมื่อกี้นี่ ตุ้มๆ ขุดเอาเห็ดปวกพี่น้อง ขุดเอาเห็ดปวก ม่วนขนาดพี่น้อง มิติใหม่แห่งการหาเห็ด ขุดหา เคยแต่ขุดกบขุดเขียด อันนี้ขุดเห็ด เห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดกำลังออก คันบ่ดังตุ้มๆ ก็บ่ได้มีเด้อ คันดังตุ้มๆ ได้มี อันนี้แม่นบ่มี เบิ่งกันแบบม่วนๆ พี่น้องเอ้ย อย่าดราม่าเด้อเนาะ มันเป็นวิถีชีวิตแหละ เฮาบ่ขุดเขาก็ขุด เพื่อความอยู่รอดเฮาก็ต้องขุดคือเขา ซั่นก็บ่ได้กินเนาะ แต่อยากหัวนะพี่น้องเนาะ ได้ไปก็บ่ได้อันนั้นปานใดเด้ แต่มันจำเป็นต้องเอา มันจำเป็นต้องขุด คันสมมุติเขยหล่าปะไว้นี่ บัดมาหามื้ออื่นนี่ มุ่นหมด เฮาก็เลยปะบ่ได้ นอกจากมานอนเฝ้า มานอนเฝ้าก็บ่ได้ บ่แม่นนาตัวเอง คันนาเจ้าของยังมานอนเฝ้า อันนี้นาเขา ขุดเอาแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย แกงแซ่บคือกัน ก็แม่นนะ หมู่ใหญ่ขนาดเด้เนาะ ถ้าแม่นว่ามันขึ้นลับซาบอยู่นะ ถ้าแม่นว่ามันโผล่ขึ้นมาดินหมดนะ หมู่ใหญ่ขนาด มันกำลังก่อ เสียดายเด้ มันกำลังก่อเนาะ เอาไป ขุดเอาก็เสียดายไป เสียดายมันบ่ได้เก็บ ตอนมันโผล่ขึ้นมาจากดินคักๆ เนาะ กำลังสิโผล่ มีแต่จูมใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ งามๆ เลย ยังบ่ได้โผล่จากดิน โอ้ย หมู่ใหญ่ขนาดพี่น้อง คันแม่นว่าเป็นดอก อันนั้นนะเต็มกะต่าแล้ว คันแม่นว่าเป็นดอกนะ หรือว่าเป็นจูมหุ่มหูนะเต็มกะต่าแล้ว อันนี้ปานนี้ยังได้ครึ่งกะต่าเลยเนาะ ขุดเป็นขุดพี่น้อง กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้อง หลายคนอาจสิบ่เคยเห็น หาเห็ดแบบนี้เนาะ อาจสิเคยเห็นแต่มันเป็นดอกขึ้นมา กะยุกะยะ แบบนั้นมันเชยแหละพี่น้อง นี่แบบเขยหล่านี่ มันจั่งทันสมัยพี่น้อง แบบแต่เก่านะ โอ้ย มันเชยแล้ว นี่เด้อพี่น้องเด้อ ต้องเบิ่งแบบนี้มันจั่งทันสมัยนี่ งัดเอาอยู่ขี้ดินเลย นี่ แนวนี้เขาเอิ้นทันสมัยพี่น้อง นี่ เห็ดปลวก โอ้ย บ่ทันถืกอากาศเลย ส่ำสิแซ่บ ลมก็บ่ถืก อากาศก็บ่ถืก ยังบ่ถืกแดดถืกลมพี่น้องเอ้ย ม่วนเห็ดก็ได้ ลมก็บ่ถืก แดดก็บ่ถืก อากาศก็บ่ถืก ไปถืกหม้ออยู่เฮือนเลย ไปถืกหม้อแกงอยู่เฮือน หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปแบบนี้ คลิปหาขุดเอาเห็ดนี่เนาะ หาเบิ่งยาก บ่ได้เห็นได้ขุดไปเลย คือควายหาเขียดโลด คันมันมีก็ซับจั่วโลด ตอนบ่เปิดนะเห็นดีขนาดไหน พอเปิดกล้องเพราะว่าหลบกล้อง พอเปิดผัดหลบกล้องพี่น้องเอ้ย เฮาบ่เห็น ได้หลายแล้วพี่น้อง ผลงานการขุดเอา ไปอีกพี่น้อง ลุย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  หม่องขุดพี่น้อง บ่แม่นขุดหาอึ่ง คันตั้งกล้องแล้วขายหน้าขายตาเด้เห็ดปลวกนี่ คันบ่ตั้งกล้องแล้วจึ๊บลงไปเลยเห็นโลด คันตั้งกล้องแล้วปึ๊บแล้วบ่เห็นโลด คลิปนี้เบิ่งกันยาวๆ พี่น้อง ยาวๆ ม่วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลย นี่พี่น้อง ผลงานเฮา ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย เคิ่งกะต่า มีแต่จุ่มๆ เลย จักเขาเอิ้นจูมหรือเอิ้นหยังนี่ นี่พี่น้อง เอิ้นจูมอยู่ เขยหล่าถามแน่นอนนี่ เขาเจ้าเอิ้นจูมหรือเอิ้นอิหยังแนวนี้ ขุดเอาเลยในดิน หมานอีหลีพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี